ได้เป็นฟรีคิกครับ
บอลนี่มันมากลางสนาม
จากจุดนี้นี่ต้องทำให้ผู้รักษาประตูทำงานให้ได้ครับ ยิงลูกนี้ลูกนี้เป็นฟรีคิกที่งดงามจริงๆครับ
เซ็งเลย
สามนั้นไปก่อนแท้ๆนะครับแต่ตอนนี้เกมกลับมาเท่ากันแล้วพวกเขาก็คงเสียดายนะครับ
แน่นอน
อีกหนึ่งครั้งที่ทำได้ดีจริงๆครับ
ประตูยิงขาตายอ่ะ
ทั้งสองทีมยังเท่ากันอยู่นะครับสกอร์ที่ 2-2 ผู้ตัดสิน
โอ้
ไม่ฟาวไม่ฟาว
ให้เกมไหลไปอย่างต่อเนื่อง ทำการครองบอลอยู่พักหนึ่งแล้วครับ
เตะเดี๋ยวให้นักเกี่ยวเจ็บ124เลย สลาตัน ทลาตันลงมา
แย่งบอลไปได้ครับ แย่งบอลไว้ได้อย่างสุดยอด เอเวส รูดี้
อืม
โอ้ยฟาว
โอ้จังหวะนี้ครับฟาวจากการเสี่ยงสกัดเขาข้ามบอลผิดจังหวะ กดลูกนี้เข้าไปแล้วครับ
มุมเดิมเลยบ้าเอ้ย โคตรเซ็งเลย
โอ้โห
รับ
เมื่อกี้ภาพซ้ำเหรอรีเพย์ว่าเมื่อกี้
ครับที่สกอร์ 3-2เป็นการเล่นลูกตั้งเตะที่สวยงามมากครับน่าจะมีการผู้ตัดสินพยายามเปิดโอกาสให้เล่นต่อครับแต่พวกทำจุดโทษเลยต้องเป่าให้เป็นฟรีคิกแทน โอซิลว่า
โอ้เมสซี
พื้นที่เล่นบอลมีน้อย่มาก บอลเปิดเข้าไปตรงกลาง
โอ้ย
ลูกตั้งเตะครับ
ไปหัดมาใหม่แล้วเนี่ย
ปัญญาอ่อนมาก
มันเป็นเต๋าขายทิ้งแล้ว
เฟอร์ดินานด์ครับ ตามไปเก็บบอลไว้ได้เป็นคนแรก นี่คือเจอราร์ดครับกองหลังพุ่งมาขวางเอาไว้
อืม
อย่าเก่งอย่าเก่งชายเก่ง อันนั้นน่ะ
ต้อง
ไอ้ย
ทำให้ได้ครับในจังหวะนี้กองหลังเจอปัญหาแล้วครับตอนนี้ ได้ไม่ดีเลยครับบอลหลุดนอกกรอบ
โล่งอ่ะ ยิงออกอ่ะ
โอ้นี่เป็นโอกาสชิ้นงามเลยนะครับเป็นผู้เล่นระดับดีๆเนี่ยยังไงก็ต้องไม่ปล่อยให้พลาด
ใช่
นี่คือแลมพาร์ดครับ
อืม
แล้วผู้ตัดสินจะทดเวลาไปกี่นาทีครับเนี่ย
โอ้
จังหวะนี้ดึงกันชัดเจนครับฟาวแน่นอนผู้ตัดสินดูว่าจะปล่อยให้ลูกได้เปรียบหรือไม่ครับและก็ทำได้ดีทีเดียว กาก้า
เซ็ง
เจอราร์ด ไมคอน
เฮ้ยประตู
ตัดสินใจส่งได้ดีครับเข้าไป
พอเลยอันนี้
แก้เหรอแก้เหรอแก้เหรอ
เล่นที่มั่นใจ
กลับมา
ตอนเด็กๆเราชอบพูดว่าใครเป็นโกจะไม่ค่อยฉลาดวันนี้เราเข้าใจแล้วครับ ดาก้าอีกครั้ง ทักษะของเขา
เฮ้ย
ทีมรับได้ดีจริงๆ
มาไงวะ
และลูกนี้ก็ไปเข้ามือผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูเน้นปลอดภัยไว้ก่อนครับหมดเวลาการแข่งขันครับ
โอ้ยอะไรของหมด โอ้ยกดผิด สร้างเลย เวล17
เลี้ยวไหนละ
เต่าเวล17
แน่นอน ไปอาบน้ำนอนแล้ว
มาสักเกม
โอ้ยเหนื่อย ไม่เหนื่อยง่วง
เราสร้างห้องไหนวะเนี่ย
ฮะ
อยู่ห้องไหน อ๋อ
สร้างเลย
แป๊บนึง
นักเตะบาดเจ็บอยู่เปล่า
บ้า
อ๋อสร้างแล้ว
นี่ไงเจอละ อ๋อ เดี๋ยว ประชาสร้างนี่
มันคือแดงแดง นี่เป็นแดงขาวไม่ใช่แดงดำครับแต่ก่อน เที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป เมื่อวานก็รัก ไม่แปลกใจ ผ่านมานานเท่าไร
ได้เวลาเคลียร์ลูกเริ่มเล่นแล้ว
กาลเวลา
โรนัลโด
ไม่อาจหมุนหัวใจ
นี่คือแลมพาร์ด
เปลี่ยนไปจากเธอ
กองหลังที่เข้าจังหวะ 50-50 ไม่ดีจริงๆครับ
คงเป็นไปไม่ได้ เมื่อใจ
เมสซี่
ผูกพันมีแต่เธอ
อเล็กซ์
แม้จะนอนและฝัน
ไปเลยนะครับหยุดไม่ได้ครับ
ฉันมีแต่เธอเท่านั้น
มีการฟาวล์
ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ให้ใคร ใจว่าเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอจุดหมาย
อือหืออะไรวะ
ยังปล่อยโอกาสหลุดลอยไป
เมื่อมีเธอไม่ต้องการใคร
ตัวสามโอ้ถือว่าเนียนมากๆครับจังหวะแรกได้สวยมากแต่จังหวะสองเนี่ยผู้ตัดสิน
เมื่อวานก็รัก
ตัวซ้ำดันยิงผิดไปเอง
วันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอเอาดู
ลูกออกหลังครับเป็นลูกตั้งแต่ขึ้นมา
เพราะใจ
เฟอร์ดินานด์อีกครั้ง
แม้จะนอนและฝัน ฉัน
นี่คือคริสเตียโนโรนัลโด
มีแต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจฝันเพื่อไว้ให้ใคร
โอออกหลังเป็นลูกตั้งเตะครับ
ใจเมื่อเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอจุดหมาย
โอ้ย
เป็นโอกาสดีจริงๆ เติมเกมกันขึ้นมาจังหวะนี้ครับ
โอ้ไม่
แล้วลูกนี้ก็เป็นจุดโทษครับ
Wow, chica, wow, wow, what you gonna say? Act like you say.
ผู้รักษาประตูเกือบจะยิงไม่ได้ครับเซฟเยี่ยมจริงๆ
โอ้ไม่นะ
ลูกนี้จ่ายได้สุดยอดจริงๆครับ
โอ้ดาบีบียา
เอลรา ลูกนี้ออกไปแล้วครับ
เข้ามาทันเนี่ย
นี่คือแลมพาร์ดครับ นี่คือเจอราร์ดครับ
โล่ง
น่าจะยิงเขาครับได้ครับ
ตัด
ลูกนี้ชนเสาอย่างในพอดิบพอดีเลยครับซึ่งก็สร้างความแตกต่างได้เลย เป็นประตูที่ทำให้ทีมนั้นได้เปรียบเล็กน้อยครับ
อุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะ
ยังสูสีกันและยังไม่จบง่ายๆ
โอ้นิดนึง
นำไปก่อนแพ้ตลอด
คริสเตียโนโรนัลโดครับจังหวะนี้มั่วไปหมดครับ
อ้าวเจอรันโด โดเจอโด
ช่วยทีมเปิดเกมบุกทางริมเส้นได้ดีมากครับเข้ามาวัดดวงในเขต
เอ้ย
วางบอลไปก่อนครับ
เคลียร์
ลูกนี้ทำได้ดีมาก เปลี่ยนจากรับเป็นลุกครับ นี่คือเอลรา จ่ายสวยครับจังหวะนี้ เจอราร์ด โรนัลโด กำลังจะครบ 45 นาทีแรกครับทั้งสองทีมยังมีโอกาสพอๆกัน แย่งบอลกลับมาได้ตลอดเวลาจริงๆครับ มีโอกาสยิงครับยิงไม่ดีเลยครับออกไปหลายเมตร ไม่ไหวครับลูกนี้พลาดแบบน่าเกลียดจริง นี่คือเอลราครับ นี่คือคริสเตียโนโรนัลโด เสียบบอลได้ใสสะอาด
เฮ้ยฟาว
เสียบอลไปอีกแล้วครับ
ตรงไหน โอ้
เมสซี่อเล็กซ์ สกอร์1-0นะครับพร้อมกับจบครึ่งแรก ฟอร์มสุดยอดเลยนะครับสำหรับเชลซีในครึ่งเวลาแรกเล่นกันได้ดีมากครับต่อบอลกันสวยงามแล้วก็หาโอกาสยิงประตูได้เยอะเลยครับ
ลากไปไหน
ลองเสี่ยงยิงครับลูกนี้ไม่ตรงและสูงเกิน นี่จะยิงให้เข้ากรอบยากเลยครับยืนกันอยู่เต็มไปหมดเลย เมสซี่ แล้วผ่านอีกครั้งครับ นี่คือสตีเฟนเจอราร์ดจ่ายบอลเข้าไปข้างในได้สวย นี่คือเวนรูนี่ มีคนประท้วงจังหวะนี้ครับแต่เสียบลูกนี้ไม่ผิดกติกา หลบไปได้สวยมากครับ
โอ้ยไม่เข้าได้ไงเนี่ย
โอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ยเซฟไปไหน
ทิ้งบอลก่อนไม่เอาโห
ช้าช้า ช้าช้าช้า
อุตส่าห์นำไปก่อนแท้ๆนะครับแต่ตอนนี้เกมกลับมาเท่ากันแล้ว
โอ้ย
อีกแล้วเหรอเจ็บทุกนัดเลยเฮ้ย
มาเริ่มต้นกันมาผู้ตัดสินแจกใบเหลืองให้กับ
โอ้ยอ่อนแอว่ะ
โอ้อย่างเซ็ง
ทำได้ดีครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จริงลุ้นโดไม่เข้าวะ
ไอ้อ่ะ
นี่คือเจอราร์ดครับ
โอ้เซ็ง
เมสซี่ พยายามสลัดตัวประกบให้ได้
ใครเสียบเตะไว้เสียบด้วยกองหน้าโอ้
ไม่ยอมให้บอลหลุดมือครับ ผู้รักษาประตูเตะทิ้งขึ้นมา นี่คือสตีเฟนเจอราร์ด ดูจังหวะนี้ครับเติมขึ้นมากันเยอะจริงๆ เมสซี่ เจอราร์ด
เออ
จังหวะนี้วางบอลยาวได้ดีจริงๆครับ